บรรยากาศออกกำลังกายกับ เสียงลำพินิจสาธิตทองจันทร์ครับ
ต้องบอกโทษทีขอโทษครับกับผมโทรผิด วางสายแล้วครุ่นคิด ผู้ชายคนนั้นเป็นใคร เธอฆ่าฉัน โดยการให้เขายามใจ ยังผิดตัวเองไม่ไหว ถูกเขายามใจ แทบร้องไห้โฮ
เสียงกริ่งเริ่มดัง มาอีกครั้งมือถือของเรา
กดดูเลขหมายตัวเก่า เลขหมายแฟนเราในเครื่องเริ่มโชว์ เป็นเสียงแฟนเรา ท่าทางเขาเริ่มโมโห เราเริ่มฮัลโหลฮัลโหล
เขาบอกไอ้โง่เลิกโทรเลิกกวน